สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนมอนาถปิณฑิทัสสะ อาราเมตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะ ปาริจิตายะสุสมารัทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาคตเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมานุสานังปิโยโหติเทวตาลขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวาสัตวังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยาติ มุขวันโนวิปัสสีทโตวิปัสสีทติอสัมมุระโหกาลังกะโรติอุตริงอปะ ติวิชันโตพรัมหามโลกัวปะโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามาราทายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติอาทิโอทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติ อาทิทิสาภารณาเมตาเจโตวิมุตติกติหาคาเรหิอโนทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภารณาเมตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสปรณาเมตาเจโตวิมุตติทาสหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยัญปริ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุติ อิเมหิปานจหาคาเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกาตเมหิสัตหาคาเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหาคะเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กาตเมหิทัสหาคะเรหิทิสาภรณา เมตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายาสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายาสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพ เพปัจฉิมายะอนุทิสายะสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุมาอุปาริมายะทิสายะสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาลิมายะทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายาภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสุเพสัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาณิมายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตถภาวะปรินาปัญญาเวราอัพยาปชาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตถภาวะปรินาปัญญาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปรินาปัญญาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตถภาวะปรินาปัญญาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาเวรา อัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพปุอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตนังไปหารันตุติ อิเมหิทัสหกะเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสังสตานังปีละนังวัชเชตวาอปีคานายะอุปาคตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสยะสเพสตาอเวริโนโหนตุเม โหนตุมาเว ริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาติอิเมหิ อัฏฐหากะเลหิสเพสตาเมตตา ยาติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโตสัพพพยาปาทาปาริยุทาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรัมหมะวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาภยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสทายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปันเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปันเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปันเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานัน จะยังพลังรักหันตันรักหะอรหันนัน อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ